โอเคเอ่อครั้งแรกที่เห็น Barrel เนี่ย เห็นเวอร์ชันแรกก่อน เห็นเวอร์ชันที่เป็น stool ที่ยังเปิดไม่ได้ ยังใส่ของไม่ได้ ตอนนั้นเนี่ยชอบนะ เพราะจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบที่จะมีของประเภทนี้อยู่ในบ้าน มันเอาไว้นั่งได้ เอาไว้วางของได้อะไรต่างๆ แต่ตอนนั้นเนี่ยก็ยังตั้งคำถามว่า เอ๊ะมันน่าจะขยับขยายไปเป็นอะไรที่แบบเปิดได้ใส่ของได้อะเพราะอันนั้นมันเป็นเวอร์ชันที่เป็นเหมือนตัวที่ตันหมด แต่ชอบอันหนึ่งมากๆ คือมันมีสีที่แตกต่างกัน เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราเห็น stool ที่นั่งหรือว่า stool ที่วางของเนี่ย เราจะเห็นมันเป็นลักษณะของ สีเดียวไปเลย คราวนี้มันมีชั้น ของสีที่แตกต่างกัน ไอ้ชั้นของสีที่แตกต่างกันเนี่ย มันช่วย lift up mood ของบ้านได้ บางทีห้องของเราอาจจะเป็นห้องเรียบๆ แต่ว่ามี stool ไปตั้งอยู่แล้ว stool เป็นสีสามโทนอย่างเงี้ย มัน lift up ขึ้นมาได้ มันสวยขึ้น มันสนุกขึ้น แต่อย่างที่บอกว่าเห็นเวอร์ชันแรกเนี่ยยังสองจิตสองใจ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเก็บกระจุกกระจิกนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ย พอโมเดลที่สองออกมาปุ๊บเนี่ยก็รักเลย เพราะว่ามีความรู้สึกว่า มันทำอะไรได้ มากขึ้น อย่างตัวนี้เองเนี่ยก็ เอามาเก็บของที่ตัวเองชอบก็คือเก็บตุ๊กตา เก็บของโล่งของเล่นอะไรต่างๆเนี่ย มันช่วย ให้ห้องมีบรรยากาศที่มี มีตัวตนของเราแทรกอยู่ข้างใน ชอบ เวอร์ชันนี้มาก เพราะว่าเวอร์ชันนี้ แม้ว่ามันจะนั่งไม่ได้ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือมันวางของได้ ซึ่งเป็นจุดประสงค์ที่ตัวปืนเองต้องการ ในขณะเดียวกัน ของที่เราใส่เข้าไปเนี่ย คือเป็นคนที่ ชอบเห็นของของตัวเอง วางกระจัดกระจายอยู่ อย่างเป็นระเบียบ อยู่ในที่ในทางของมัน ฉะนั้นเนี่ยตัว stool หรือว่าตัว side table ตัวนี้ มันเหมาะมากที่ว่า ของมัน ของที่เราชอบอะเราอยากเห็นตุ๊กตาเหล่านี้ เราไม่อยากเอาไปเก็บไว้ในตู้ เราอยากเห็นเขา อยู่ใกล้ๆตัวเรา แต่ว่าเขาอยู่ในที่ในทาง มันก็เหมาะสม แล้วก็ พอเห็นซูตัวนี้ก็ เห็นเลยว่าของที่เราจะใส่เนี่ยคือ ของที่เราเคยรัก เหล่านี้ โดยส่วนตัวนี้เป็นคนที่ชอบสี ม่วง ที่ combine กับสี เหลืองหรือสีเขียวอยู่แล้วโดยส่วนตัวนะเราทำงานกับแฟชั่นมาโดยตลอดทั้งชีวิตเนี่ย ก็จะชอบเห็น combination นี้อยู่ด้วยกัน ซึ่งมันไม่ค่อยมาบ่อย ในขณะเดียวกันเสื้อผ้าก็ดีหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ก็ดีเนี่ย ไม่ค่อยเห็นเลยม่วงกับเหลืองกับม่วงกับเขียวเนี่ยที่จะอยู่ด้วยกัน แต่เวลาที่มันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะมีพลังงานบางอย่างที่ ดึงดูดให้ อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย ดูตื่นเต้นมากขึ้น ฉะนั้นพอเวลาที่เห็น Barrel ตัวนี้แล้วเห็นว่ามี combination ที่มีทั้งม่วงอ่อนและม่วงเข้มอยู่ด้วยกัน แล้วยังเลือกฝาได้ แล้วฝาที่เลือกได้เนี่ยมี variation เยอะมาก ก็สองจิตสองใจเพราะว่าชอบหลายตัว ตอนแรกก็คิดว่าม่วงอ่อนกับม่วงเข้มไป match กับตัวฝาที่เป็นน้ำเงินไหม แต่สุดท้ายเนี่ยก็ตามใจสิ่งที่ตัวเอง เคยชอบมาโดยตลอดก็คือม่วงกับเหลือง แล้วมันก็เป็นเหลืองนีออนที่แบบ ที่พออยู่ด้วยกันแล้วมัน มันทำให้บ้านมัน สว่างขึ้น วาง barrel แล้วรู้สึกยังไง รู้สึกว่าตัวเองคิดถูก รู้สึกว่าตัวเองคิดถูกที่ตัดสินใจเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง ที่ go ไปกับสีที่ตัวเองชอบเป็นการส่วนตัว คือทั้งม่วงเข้มม่วงอ่อน แล้วก็เหลืองนีออน ห้องนี้ ซึ่งเป็นห้องที่สตูตัวนี้ตั้งอยู่จริงๆ เป็นห้องที่วางไว้ตั้งแต่ต้นว่าสตูตัวนี้น่าจะเข้ามาอยู่ ประเด็นก็คือห้องนี้เนี่ยเป็นห้องหนังสือและเป็นห้องทำงาน มันมีจริตของ ความทรงภูมิบางอย่างอยู่ในห้องนี้ เราต้องใช้พลังงาน ทำนองนี้ที่มีความเป็นแฟชั่น บวกกับวิชาการหน่อยๆเนี่ยทำงานตลอด บางครั้งมันติดความทึมหรือเราอาจจะมี writer's block อะไรบางอย่างได้ บางทีเราอยากให้มีของอะไรบางอย่างที่ที่มัน brighten up นิดนึงอ่ะซูตัวนี้ช่วยห้องนี้ได้ แล้วก็คิดว่ามันอยู่ถูกที่ถูกทาง โดยส่วนตัวนะ เห็นของแล้วก็ study ของมาก่อน ก่อนที่ตัวเองจะ เอามันมาไว้ในห้อง ไว้ในบ้านของเราเองเนี่ย มันมี variation เยอะมาก เชื่อว่า variation ที่เยอะมากของสีทั้งหมดของ barrel เนี่ย เหมาะกับคนทุกคนนะ แต่คนทุกคนในที่นี้เนี่ยจะแตกออกมาให้เป็นคนสองประเภท คือคนประเภทที่กล้า คนที่ bold and brave เนี่ยคุณเลือกเลย มีสีให้คุณเลือก มีฝาให้คุณเลือก หรือคุณจะเอาเป็นตัวสตูที่ไม่ต้องเปลี่ยนฝาก็ได้เนอะมันก็ยังมี variation ของสีที่คนกล้า มันกล้าไปทุกมิติแหละ เขาเลือกได้ ส่วนคนที่ไม่กล้า คนที่บ้านค่อนข้างเรียบ คนที่บ้านเน้นสีขาว สีเบจ ไม้ หรือสีที่แบบนุ่มนวลเนี่ย อยากให้ลองมองในอีกมิติหนึ่ง มองว่า เราเลือกของเพื่อไป ทำให้บ้านมันมีจริตมากขึ้น มันตื่นเต้นมากขึ้น ลองเลือกสีที่ไม่เหมือนกับบ้านเลย เช่น บ้านขาวมาก อาจจะเลือกสีชมพูอ่อนก็ได้ เข้าไปเพิ่มมิติอะไรบางอย่างให้ห้อง นั่นคือเหตุผลที่ถึงได้บอกว่า Barrel เนี่ย น่าจะเหมาะกับคนทุกคน